สวัสดีครับเพื่อนๆชาว สี่สิบ plus ที่รักสุขภาพทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พื้นที่ของเรา กับผม แอท พี เอฟ ดี สองศูนย์สองห้า ครับ เคยเป็นไหมครับ เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นมาตอนเช้า สิ่งแรกที่รู้สึกไม่ใช่ความสดชื่น แต่เป็นความรู้สึกว่าขออีก ห้า นาทีได้ไหม ทั้งๆที่เมื่อคืนก็นอนไปตั้ง เจ็ดแปด ชั่วโมงแล้ว
หรือบางวันตื่นมาแล้วสมองตื้อๆ กาแฟแก้วแรกก็เอาไม่อยู่ เริ่มหลงหลงลืมลืมๆว่าวางกุญแจรถไว้ไหน หรือนึกชื่อเพื่อนเก่าไม่ออก หลายคนในวัยเราพอเจออาการแบบนี้ก็เริ่มวิ่งหาทางออกครับ บางคนไปหาอาหารเสริมบำรุงสมองกระปุกละหลายพัน
บางคนไปหาครีมลดริ้วรอยเพราะใต้ตาเริ่มคล้ำ แต่เชื่อไหมครับว่าเรากำลังมองข้ามยาวิเศษที่ทรงพลังที่สุด ที่ธรรมชาติให้เรามาฟรีๆตั้งแต่เกิด นั่นคือการนอนหลับครับ
ใน อี พี สาม นี้เราจะไม่คุยเรื่องการนอนแบบผิวเผินว่าต้องนอนให้ครบ แปด ชั่วโมง แต่เราจะดำดิ่งลงไปถึงระดับเซลล์ว่าทำไมการนอนคือเครื่องมือชะลอวัยที่ดีที่สุด และทำไมพอเราแตะเลข สี่ ปุ๊บ การนอนดีๆ มันถึงหายากจัง วันนี้ผมมีคำตอบและวิธีแก้มาฝากครับ ก่อนจะไปรู้วิธีแก้ เราต้องเข้าใจร่างกายเราก่อนครับ เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมสมัยวัยรุ่น เรานอนหัวค่ำตื่นสายโด่งได้สบายๆ แต่พออายุ สี่สิบ กว่าๆ บางทีตื่นมาตีสามแล้วตาค้าง ความจริงที่น่าเจ็บปวดคือ เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบการนอนของเรามันเสื่อมถอยลงตามธรรมชาติครับ อย่างแรกเลยคือต่อมไพเนียลในสมองเรา มันผลิตฮอร์โมนแห่งการนอนหลับที่ชื่อว่าเมลาโทนินได้น้อยลงครับ พอเมลาโทนินน้อยลง สวิตช์ปิดไฟเข้านอนของร่างกายมันก็ทำงานติดๆขัดๆทำให้เราหลับยากขึ้น หรือหลับแล้วก็ตื่นง่าย อย่างที่สองที่สำคัญมากคือ โครงสร้างการนอนของเราเปลี่ยนไปครับ การนอนของเราแบ่งเป็นรอบๆ มีทั้งช่วงหลับตื้น หลับลึก Deep Sleep และช่วงหลับฝัน อาร์ อี เอ็ม Sleep ในวัย สี่สิบ บวกเนี่ย ช่วงเวลาทองอย่าง Deep Sleep ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายหลั่ง growth hormone มาซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ มันสั้นลงครับ และช่วง อาร์ อี เอ็ม Sleep ที่สมองใช้จัดระเบียบความทรงจำ อารมณ์ ก็อาจจะถูกรบกวนได้ง่ายขึ้นจากความเครียดสะสมเรื่องงาน เรื่องครอบครัว ดังนั้นการที่คุณนอน แปด ชั่วโมงเท่าเดิม แต่คุณภาพมันไม่เหมือนเดิมครับ มันเหมือนคุณชาร์จแบตมือถือด้วยสายชาร์จที่เสื่อมสภาพ ไฟมันเข้าไม่เต็มนั่นเอง ถ้าคุณคิดว่าก็นอนน้อยหน่อยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ค่อยนอนชดเชย ผมอยากให้ฟังตรงนี้ดีๆครับ เพราะสำหรับวัย สี่สิบ บวก การอดนอนมีราคาที่ต้องจ่ายแพงมากครับ ราคาแรกคือ สมองพังครับ ในขณะที่เราหลับลึก สมองเราจะมีระบบทำความสะอาดตัวเองที่เรียกว่า Glymphatic System มันเหมือนเทศบาลมาเก็บขยะครับ ขยะที่สำคัญที่สุดที่มันจะเก็บออกไปคือ โปรตีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าเบต้าอะมิลอยด์เจ้าเบต้าอะมิลอยด์นี้ ถ้ามันสะสมมากๆ มันคือตะกอนที่เป็นต้นเหตุของโรคอัลไซเมอร์ครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ถ้าคุณหลับลึกไม่พอ สมองคุณกำลังสะสมขยะพิษเหล่านี้อยู่ทุกคืน ราคาที่ สอง คือ หน้าแก่เร็วครับ ช่วง Deep Sleep คือช่วงที่ร่างกายผลิตคอลลาเจนได้ดีที่สุด ถ้าคุณอดนอนก็เหมือนคุณตัดงบประมาณซ่อมแซมผิวหน้าตัวเอง ริ้วรอย ความหย่อนคล้อย มันก็จะมาเร็วกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันที่นอนดี และราคาสุดท้ายคือ ภูมิคุ้มกันดิ่งเหวครับ มีงานวิจัยชัดเจนว่าคนที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมง มีโอกาสเป็นหวัดง่ายกว่าคนที่นอนพอถึง สี่ เท่า ในวัยที่เราต้องการความแข็งแรง การนอนคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับ ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งเครียดจนนอนไม่หลับนะครับ ข่าวดีคือเรากู้คืนคุณภาพการนอนได้ครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆ ที่ผมใช้เองแล้วได้ผลมากมาแชร์ครับ เริ่มจากกฎเหล็กก่อนนอนครับ ผมเรียกว่าสูตร สาม สอง หนึ่ง ครับ สาม ชั่วโมงก่อนนอน หยุดมื้อหนักครับ ถ้ากระเพาะยังต้องย่อยสเต็กชิ้นโต ร่างกายจะไม่เข้าสู่โหมดพักผ่อนเต็มที่ครับ ถ้าหิวจริง ๆ เดี๋ยวช่วงท้ายผมมีแนะนำของว่างเบาๆครับ สอง ชั่วโมงก่อนนอน หยุดงาน หยุดเครียดครับ ปิดอีเมล ปิดเรื่องปวดหัว เตรียมสมองให้โล่ง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน ข้อนี้สำคัญที่สุดครับ หยุดหน้าจอครับ โทรศัพท์ แท็บเล็ต ทีวี แสงสีฟ้าจากจอพวกนี้ มันไปหลอกสมองว่ายังเป็นตอนกลางวันทำให้เมลาโทนินไม่หลั่งครับ ลองเปลี่ยนมาอ่านหนังสือเล่มจริง ๆ หรือฟังเพลงบรรเลงเบาๆแทนครับ ต่อมาคือการจัดห้องนอนครับ ห้องนอนที่ดีเหมือนถ้ำจำศีลครับ มืดสนิท แม้แต่แสงไฟเล็กๆ จากเครื่องฟอกอากาศก็รบกวนการนอนได้ครับ หาเทปดำมาปิด หรือใช้ผ้าปิดตาช่วยครับ เย็นฉ่ำ อุณหภูมิที่เหมาะสมกับการนอนหลับลึกคือประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ตามที่ความชอบครับ ร่างกายต้องลดอุณหภูมิลงถึงจะเข้าสู่ Deep Sleep ได้ดีกว่าครับ เงียบสงบ ถ้าเลี่ยงเสียงรบกวนไม่ได้ ลองหา White Noise หรือเสียงฝนตกมาเปิดคลอคลอเพื่อกลบเสียงรบกวนภายนอกครับ มาถึงช่วงที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะเรื่องตัวช่วยครับ กินเมลาโทนินเสริมดีไหม คำตอบคือสำหรับวัย สี่สิบ บวกที่มีปัญหาจริง ๆ อาจจะใช้ได้ในระยะสั้นๆ หรือใช้เวลาเดินทางข้ามโซนเวลาครับ แต่ไม่ควรใช้ต่อเนื่องยาวนาน เพราะอาจทำให้ร่างกายผลิตเองน้อยลงไปอีก ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ แล้วแมกนีเซียมล่ะ อันนี้ผมค่อนข้างเชียร์ครับ โดยเฉพาะแมกนีเซียมไกลซิเนตหรือแมกนีเซียมทรีโอเนต มันช่วยให้กล้ามเนื้อและระบบประสาทผ่อนคลาย ช่วยให้คุณภาพการนอนดีขึ้นได้จริง และค่อนข้างปลอดภัยครับ ส่วนใครที่หิวตอนดึกไม่อยากกินยา ลองมองหาของว่างที่มีกรดอะมิโนทริปโทแฟน ทริปโทแฟน เช่นกล้วยหอมสักครึ่งลูก นมอุ่นสักแก้วหนึ่ง หรืออัลมอนด์สักกำมือเล็กๆครับ ย้ำว่าเล็กน้อยนะครับ แค่หายหิว ไม่ใช่จัดเต็มครับ เพื่อนๆครับ การนอนไม่ใช่ความขี้เกียจ ไม่ใช่การเสียเวลาเปล่า แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อตัวคุณเองในวันพรุ่งนี้ และในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าครับ ถ้าคุณอยากมีสมองที่เฉียบคม อยากมีผิวพรรณที่ดูอ่อนกว่าวัย อยากมีแรงไปทำกิจกรรมที่รัก เริ่มต้นที่คืนนี้ครับ ลองเอาสูตร สาม สอง หนึ่ง ไปใช้ดู คืนนี้ลองวางมือถือเร็วกว่าเดิมสักหนึ่งชั่วโมง แล้วสังเกตดูว่าพรุ่งนี้เช้า คุณตื่นมารู้สึกยังไงครับ
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบ อี พี สาม นี้ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะช่วยให้ทุกคนหลับฝันดี และมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนวัยเดียวกันที่กำลังนอนไม่หลับอยู่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม แอท พี เอฟ ดี สองศูนย์สองห้า ขอลาไปเตรียมตัวเข้านอนเหมือนกันครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ